สวัสดีครับ เพชรนะครับ ทันตแพทย์เกรียงศักดิ์แสนกลาง ปัจจุบันเนี่ยกำลังประกอบอาชีพเป็นทันตแพทย์รับจ้างตามคลินิกเอกชนทั่วไปนะครับ ขอเล่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเพชรเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย ก็คือตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง2ทุ่มนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้พยายามนั่งหาวิธีการดูแลตนเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การกินนะครับ ก็กินอย่างไรให้ครบ 5 หมู่ อย่างที่ 2 ก็คือการนอนเนาะ การนอนเนี่ยพยายามทุกวันนี้พยายามนอนให้ครบ7ถึง8ชั่วโมงนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือการออกกำลังกายนะครับ ทุกวันนี้พยายามเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปยิมให้ได้ รวมถึงทุกๆวันที่หลังเลิกงานเนี่ยพยายามที่จะออกมาวิ่งทุกๆวันให้ได้วันละ 30 นาทีนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอาชีพแพทย์รวมถึงทันตแพทย์เองเนี่ยจะต้องเจอสิ่งสกปรกอยู่ตลอดเวลา ผิวหน้าเพชรเองเนี่ยก็จะต้องสัมผัสเชื้อละอองน้ำลายละอองฝุ่นอยู่ตลอดเวลา เพชรเองนะครับเลยพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำความสะอาดบริเวณผิวหน้า รวมถึงกักเก็บความชุ่มชื้นได้ด้วยนะครับ เพชรเองเนี่ยก็ไปเจอสารตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของแพลงก์ตอนนะครับที่เพชรใช้เองเนี่ยเพชรรู้สึกว่ามันสามารถกักเก็บความชุ่มชื้น รวมถึงลดริ้วรอยได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเพชรก็พบว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย สามารถตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเพชรได้สุดๆเลยครับ
Charlesia, beauty of your dreams.